You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ มีตู้ใหม่มานะครับ เป็นตู้ฉลองครบรอบ 2 ปีนะครับ เป็นตัวโรเจอร์นะครับ มาเซอร์ไพรส์นะครับ ต่อจากโคซิกิโอเด้งนะครับผม ก็มาเนี่ยหมดวันเดียวกับโอเด้งเลยนะครับ ก็คือเหลือ 27 วันนะครับ ก็เดี๋ยวตัวเนี้ยเรามีอยู่ประมาณ 650 เพชรนะครับ ก็โอเด้งดูดเพชรไปเป็นพันเลยนะครับผมก็เหลือเปิดโรเจอร์ไม่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาลองดู step การออกกันก่อน ก็คือตัวเนี้ยจะมีเขาเรียกว่า step นะครับ5 step 1รอบเนี่ยได้การ์ดแดง 3 อันนะครับ การ์ดแดง 3 อันเอาไปทำอะไรนะครับ ก็จะเอามาสุ่มตรงนี้ครับเป็น5 step เหมือนกัน แต่ว่า step ที่5เนี่ยถึงจะการันตีโกลดีโรเจอร์1ตัวนะครับ ก็คือเราต้องเปิดตัวเนี้ย5 step เนี่ยโหกี่รอบอ่ะมันมีให้ 14 รอบนะครับ ก็คือจะได้การ์ดแดงนะครับ ก็คือสุ่มไปแบบ 1,500 เพชรบวกแน่นอนนะครับ กว่าจะครบการันตีนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาลองกันก่อนสัก 650 เพชรนะครับ แล้วก็จะลองการ์ดแดงไปเปิดกัน ได้น่าจะสักประมาณ 2 รอบประมาณนี้นะครับ โอเค ลองดูกันครับ ว่าจะได้สักตัวไหมนะครับโกลดีโรเจอร์นะครับ ขอดู rate ก่อนนะครับ rate ก็น่าจะโหดเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ 0.2% นะครับ เจ้าแห่งโจรสลัดโกลดีโรเจอร์นะครับ ไปครับผมเห็นคนรีได้กันหลายคนนะในกลุ่มนะ เขารีกี่รอบไม่รู้นะ แต่เผื่อเราจะฟลุกได้บ้างนะครับ ไปครับ 600 กว่าเพชร มาดูกันว่าจะเกลือขนาดไหน นี่ครับปึ้มเรา skip เลยแต่ว่าแต่โรเจอร์เลยครับ 4 ดาวยังไม่มาตาแรก ไปครับไปต่อครับปึ๊บปึ๊บไปครับ skip เลยครับโอ้โหไม่นิ่งเลยนิ่งจริงนะครับ 4 ดาวไม่ออกด้วยนะครับอย่าว่าแต่โรเจอร์เลยนะครับ ไปครับไปต่อครับ ตัวเด็กๆ up กันใหญ่เลย พวก3ดาวนะครับผม2ดาวสิไม่ใช่3ดาวไปครับ step ที่3มีปาร์ตี้เพื่อนวิ่งไหมผมไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวลองทีละตัวก่อนเผื่อจะมีฟลุกออกบ้างนะครับ บาร์กี้นะครับผม อ้าวเป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้ซาโบนะครับพี่ชายลูฟี่นะครับผม ลางหมัดไฟนะครับ อาบิด้าครับ โคบี้โอเค ได้สีดาวมา1ตัวนะครับผม ไปครับไปต่อครับ step ที่5ครับ step ที่4ครับพูดผิดไป มีปาร์ตี้ครับ ไปครับ โซโลครับ ผมไม่มีบาวแมนสเน็กแมนมาดึงธงบ้างเลยนะครับ มาแล้วครับเป็นตัว โอ้เป็นโดฟลามิงโก้นะครับเบิ้ลมาเลยครับ4ดาวอีกตัวครับ ตัวอะไรเอ่ย เป็นลูฟี่นะครับไนท์แมร์นะครับผมติดต่อกันครับ ตัวอะไรครับลูฟี่รอครับผม ถือว่าตอนนี้โอเคอยู่ถือว่าคุ้มอยู่ครับสำหรับ50เพชรนะครับ ต้องการโรเจอร์นะครับโรเจอร์หลุดไม้หน่อยสักตัวหนึ่งได้ไหมไปครับไปต่อครับ พอกด skip skip นี่แห้งเลยนะพอเราไล่ทีละตัวนี่โอเคอยู่นะครับ ปึ้มธงสีธงสีธงสีแดงครับผมได้ลุ้นได้ลุ้น ไป จังโก้ครับซันจิครับ ทาชิงิ มาแล้วครับ4ดาวเป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้โหจบเลยยาซอฟครับ มาอีกตัวครับ4ดาว เป็นมิวฮอกนะครับจูราคิวมิวฮอกนะครับโล่สีเขียวนะครับผม ได้4ดาวมา2ตัวนะครับ ยาซอบก็จะไม่ค่อยมีใครเล่นนิดนึงนะครับมิวฮอกได้อยู่นะครับผมสำหรับตานี้ ไปครับวนครบ1รอบแล้วก็วนมาที่ step 1ใหม่นะครับ ไปต่อครับ ข้ามครับ skip ไป โอ้โหเนี่ยกด skip ทีไรสี่ดาวไม่ออกตลอดเลยอะ โรเจอร์มาหน่อยโรเจอร์ ไปครับ step 2ต่อ เหลือ350ละ ลองลุ้นธงหน่อย ธงทองมา ธงแดงครับได้ลุ้นสี่ดาวครับ พึบ มาแล้วครับเป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้เป็นลอนะครับ ลอวาโนะนะครับผม มาอีกตัวครับผม เป็นซาโบ้โหไม่ซ้ำเลยนะอันนี้เป็นซาโบ้น้ำเงินนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นซาโบ้แดงนะครับ โอ้โรเจอร์ไม่ออกเลยนะครับ ก็ได้สีดาวมา2ตัวนะครับตอนนี้ ไปต่อครับ เหลือ300เพชรครับ ข้ามครับ ปึ๊บ เฮลเมโป้บลูค รัวไปรัวไป หลุดมาหน่อยโรเจอร์โท ผมไม่น่าจะหลุดมาให้เล่นแน่เลย เขารีได้ยังไงกันนะเขารีกันกี่รอบนะครับกว่าจะได้นะ ไปครับไปต่อครับ ถ้าเกิดใครมีแบบพันกว่าเพชร1,500บวกอะไรเงี้ยนะก็คือการันตีว่าได้แน่นอนนะครับ ธงดำครับผม สูซอฟ อาบิด้า ซันจิ บากี้ นามิครับ เฮลเมโป จะออกไหมเนี่ยและตัวโรเจอร์เนี่ยมาเป็นสายหมัดสีเขียวนะครับก็คือใครเล่นสายเขียวอยู่เนี่ย ก็คือได้ทั้ง มีโรเจอร์โอเด้งเนี่ยก็คือปั้นได้แบบยาวๆยาวมากๆเลยนะครับ คือเล่นได้แบบตัว EX คู่เลยนะครับอย่างดีเลยนะ ธงดำ วิ่งไปลูฟี่ ไม่มีหลงมาสักนิดเลยนะครับ อ้าวเป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นโซโลนะครับโซโล2ปีนะครับบาร์กี้ครับ อุซอฟครับผม นามิ จู ดอนคลิก อุซอฟครับ โอ้โหไม่ออกเลยครับ เหลือ150เพชรแล้วนะครับ ไปครับไปต่อ พึบ ซันจิครับ โจรภูเขา เกลือจริงๆนะครับ ดวงผมนี่ตั้งแต่โอเด้งแล้วนะโอเด้งก็คือเปิดไม่ได้เลยนะครับจนได้บัตรการันตีนะครับถึงจะได้มานะครับผม ส่วนโรเจอร์นี่โหโดนดูดเพชรไปค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ เหลืออีก100เพชรครับไปครับอีก2ตา skip นิ่งเลยอุซอปครับ โจนี่ กัปตันคุโระ สีดาวก็ไม่มา โอ้โห ออกยากนะครับคนที่เขารีกันเปิดกัน100-200เพชรได้นี่เขาทำบุญด้วยอะไรกันครับ สุดยอดเหลือ50เพชรสุดท้ายครับ ลองดูกันว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นไหม โอ้โหวิ่งคนเดียวอีกแล้วลูฟี่เรา บึบธงสี แดงอ่ะ ลองดูเผื่อได้ลุ้นนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆวิ่งไปหาโรเจอร์ ไป อุซอปครับ เฮลเมโป้ ตัวอะไร โอ้โห เอเนลครับผม อุซอป โลโลโนอา จังโก้ครับ มอร์แกน กิง โรบินครับ นิ่งเลยครับผม เรียบร้อย650เพชรครับเกลือจัดเลย สีดาวออกอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ออกเยอะนะครับสีดาวแล้วก็โรเจอร์ไม่มาเลยนะครับ นะเรามีการ์ดแล้วเดี๋ยวเราลองไปเปิดตู้การ์ดกันครับ อยู่ไหนก็เนี่ยเรามีการ์ดอยู่ทั้งหมดโอเคตู้การ์ดนี่หมุนได้2รอบนะแล้วโหต้องหมดเพชรเท่าไหร่เนี่ย 3-4 พันเพชรนะครับถึงจะเปิดหมดนะครับ การันตีสีดาว1ตัวปะตาแรกลุ้นกันว่าจะได้ อยู่7การ์ดแดงนะครับผม ตัวอะไร ธงทองครับ ไหนๆก็ขนาดนี้ละ โรเจอร์มา เป็นตัว คาตาคุริโล่เขียวนะครับผม โอเคได้อีกครั้งหนึ่งไป ธงดำปีนะครับ จะมีปาฏิหาริย์ไหมครับทุกคน จะเกิดขึ้นได้ไหมครับ ปึ้งเป็นตัว เป็นลูฟี่รอนะครับ ก็ลูฟี่รอได้มา2ตัวโอเคเวล70ก็ยังดีนะครับได้ลูฟี่รอมาก็คือก็ยังพอเล่นได้นะครับ ส่วน เราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 650 เพชรนะครับ ก็ไม่ออกเลยนะครับสำหรับโรเจอร์ราชาโจรสลัดนะครับ ออกยากจริงแท้นะครับผม โอเค ใครได้กี่ตัวแล้วใช้ไปกี่เพชรอะไรยังไงเนี่ยมาพูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนพร้อมความเกลือครับผม วันนี้สวัสดีมาก สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Max Million Channel ไว้ด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆ มีตัวใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ